นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธสสะตะนัตตยานุภาเวนะละตะนัตตยะเตะชะสานะวะวเศธีมหาปุญญายะสะเศษธีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโล นาทะปินทิโกนาโถวิสาขาอัคขะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัต ตยานุภาเวนะระตะนัตตยะเตชะสาวะวเศธีมหาปุญญายะสะเศษธีจะอาธิโกสิลิโกมเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอนาทะปินทิโก นาโทถว,วิสาขาอัคขะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะ ละตะนัตตะยะเตชะสาณนะวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอนาทะปินทิโกนาโทวิวสาขาอัคคะ สาวิกาสุมะโนโชติโกอักโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสา นาวเศรษฐีมหาปุญญายะ,ะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอะนาทะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอัคคะสาวิกาสุมะโน โชติโกอักโคโะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะววเศรษฐี มหาปุญญายะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอานาทะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอาขาัคคะสาวิกาสุมะโนโชติโก อโคทะนัญะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวนะวเศรษฐีมหาปุญญา ยะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอะนาธาปินทิโกนาโทว,วิสาขาอักคะสาวิกาสุมะโนโชติโกอัคโค ทะนัญะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศรษฐี จะอาทิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอะนาทะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอัคขะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโย จะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนตัตตยานุภาเวนะละตะนตัตตยะเตชะสานววเศรษฐีมหาปุญญายะเศรษฐีจะอาธิโก สิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคโลอะนาทะปินทิโกนาโถว,วิสาขาอักคะสาวิกาสุมะโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสัง ปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิ ชะติโลจะสุมังคโลอะนาทะปินทิโกนาโถว,วิสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะ สัพพะสิทธิระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะระตะนัตตะยะเตชะสาะวะเสษถีมหาปุญญายะสะเสษถีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโล จะสุมังคโลอนาทะปินทิโกนาโทวิวสาขาอักคะสาวิกาสุมโ,มโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิ พระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวะเศรษฐีมหาปุญญายะ,ะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโล นาทะปินทิโกนาโถวิสาขาอัคขะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัต ตยานุภาเวนะระตะนัตตยะเตชะสาะวะวเศธีมหาปุญญายะสะเศษธีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอนาทะปินทิโก นาโถว,วิสาขาอัคขะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะ ละตะนัตตะยะเตชะสาณวะเศรษฐีมหาปุญญายะ,ะเศรษฐีจะอาทโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอนาทะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอัคคะ สาวิกาสุมะโนโชติโกอักโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสา นาวเศรษฐีมหาปุญญายะ,ะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอะนาทะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอักคะสาวิกาสุมะโน โชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสาณนะวะเศรษฐีมหาปุญญา ยะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคโลอะนาทะปินทิโกนาโทวิวสาขาอักคะสาวิกาสุมะโนโชติโกอัคโค ทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสาณนะวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศรษฐี จะอาทิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอะนาทะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโย จะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวะวเศธีมหาปุญญายะสะเศธีจะอาทิโก สิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอะนาทะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะยโยจะทายโกเตสัง ปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิ ชะติโลจะสุมังคะโลอะนาทะปินทิโกนาโทวิวสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะ สัพพสิทธิพะวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมทะโกจาปิชะติโล จะสุมังคโลอนาทะปินทิโกนาโทวิวสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิ พะวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสาณนะววเศรษฐีมหาปุญญายะ,ะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโล อนาทะปินทิโกนาโถวิสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัต ยานุภาเวนะระตะนัตตยะเตชะสาะวะวเศธีมหาปุญญายะสะเศธีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอนาทะปินทิโก นาโถว,วิสาขาอัคคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะ ละตะนัตตะยะเตชนะสาณวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศษฐีจะอาทโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอนาทาปินทิโกนาโทวิวสาขาอัคคะ สาวิกาสุมโนโชติโกอักโคทะนัญะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสา นาวเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอานาธะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอัคคสาวิกาสุมะโน โชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะววเศรษฐี มหาปุญญายะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอะนาทะปินทิโกนาโถว,วิสาขาอาขาักคะสาวิกาสุมะโนโชติโก อโคทะนัญโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวนววเศรษฐีมหาปุญญา ยะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคโลอะนาธาปินทิโกนาโทว,วิสาขาอักคะสาวิกาสุมะโนโชติโกอัคโค ทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสาณนะวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศรษฐี จะอาทิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอะนาทะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโย จะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวะวเศธีมหาปุญญายะสะเศธีจะอาทิโก สิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโลอะนาทะปินทิโกนาโทว,วิสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสัง ปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพระวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิ ชะติโลจะสุมังคโลอะนาทะปินทิโกนาโทวิสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะ สัพพสิทธิพะวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสานะวะเศรษฐีมหาปุญญายะสะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมทะโกจาปิชะติโล จะสุมังคโลอนาทะปินทิโกนาโทวิสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิ พะวันตุเมละตะนัตตะยานุภาเวนะละตะนัตตะยะเตชะสาณนะววเศรษฐีมหาปุญญายะ,ะเศรษฐีจะอาธิโกสิลิโกเมนทะโกจาปิชะติโลจะสุมังคะโล อนาทาปินทิโกนาโถวิสาขาอักคะสาวิกาสุมโนโชติโกอัคโคทะนัญชะโยจะทายโกเตสังปุญญานุภาเวนะสัพพสิทธิพะวันตุเม